สวัสดีครับ มาติดเครื่องครั้งแรกนะครับกับเครื่อง หกสิบสาม รุ่น ประหยัดตังในกระเป๋าครับ มาดูว่าจะตอบสนองอย่างไรบ้างนะครับนี่ติดเครื่องครั้งแรก มาชมไปพร้อมกันครับ ตัวนี้จะไม่มีขาดามคอยไฟนะครับคอยไฟจะเป็น เก้าพันสามร้อย ตัวลานจะเป็นดึงหนักครับ งานแคร้งจะสีคล้ายงานยิงทรายนะครับ โอ้ ลูกใหญ่ครับเครื่องแน่น นะครับการสตาร์ทก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้โช้คแล้วก็เร่งคันเร่งช่วยครับ อ่าเหมือนเครื่องจะติดแล้วก็ไม่ใช้โช้คครับ เครื่องก็ตอบสนองคันเร่งดีครับ แรงๆเหมือนเดิมนะครับหกสิบสามลูกสูบใหญ่ๆนะครับ ก็เช้าๆก็เอาแค่นี้พอ ขออภัยเพื่อนบ้านนะครับที่เสียงดัง ขอบคุณครับ